สวัสดี สวัสดี สวัสดีผีจับหัวเหมือนเดิมครับผมนะครับ เขาเจ้าตอนรับงัวป๊อกๆครับ เข้ามาลามงัวผม เข้ามาลามงัว ผมมายามหนูครับผม แต่บ่ถืกจ้อย โอ้ ผู้สาวส่ำน้อยจะจอบเบิ่งหำกัน <laughs> โอ้ย หยาบคายนิดนึงครับผม ใส่หนูครับนี่ ใส่บ่ถืก ใส่แม่ไม่ดีครับเนาะ เนาะ หยาบคายเลยครับ มื้อนี้อารมณ์เสียครับผม นี่ครับผม นี่ครับ บ่วง เหมือนเดิมครับผม บ่วง 4 5 6 7 หลังครับ สาวส่ำน้อย นั่นเห็นบ่ ผมใส่เลยครับ หลักการใส่ง่ายๆของผมเนาะ ใส่จั่งใดก็ใส่เลย บ่ต้องได้ใส่ <laughs> ถือก็แล้วครับผม คือว่านะ คนดวงดีไปขี้ก็เพาะเห็ดครับผม คือกันครับผมนี่ล่ะ อยู่ซื่อนั่งอยู่ซื่อ หมู่บ้านหมาก็คาบ แมวก็คาบหนูไปตัวหนึ่งครับ ก็บ่หยังมากมายครับ เอาไปขายได้ 100 ครับผม นี่ล่ะ พอประทังชีวิตเป็นหมื่นนะผู้สาวส่ำน้อย สนใจหรือเปล่า กัดก้อนเกลือกินกับพี่น่ะ นี่ครับผม ประมาณนี้เนาะ ผมประมาณนี้แหละ ใส่ได้บาทเท่านี้ โอ้ย มาถูกยากข้าวกินข้าวบ่ายกบนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับ ใส่ได้บาท โอ้ นี่ครับนี่ เอ๊ะ อันนี้เป็นตะขาดครับ บ่เอา เป็นตะถือหม่องนี้นะ เพิ่นสิบ่ เอาอยู่เนาะ เอาก็เอาครับผม นี่แหละ เอานี่ละหลังนี่นะเนาะ ใส่หม่องนี้ละ บ่ถืกก็ถืกโลดเนาะ นี่ครับผม สไตล์ผมเป็นสิครับ สไตล์บ้านๆ ครับ หาอยู่หากินเนาะ แล้วผมก็หาไปเรื่อยๆครับผม ได้แน่บ่ได้ก็มาคือเก่า ขอให้ได้มาครับผม เป็นไดผู้สาวจะว่าของมันบ่ นี่ครับผม ใส่ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ เนาะ เอาไหม เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหม ดึงไปดึงมาบ่ถืกยามันครับ ค่อยเฮ็ดเนาะ แต่มันบ่จะถือเอาไหมดีกว่า มันบ่คือนะ แต่แบบผมมันต้องมีลีลา มีเทคนิคจักหน่อยนะครับ เจ้าของฟาร์มหนูเด้อครับ เจ้าของฟาร์มหนูเด้อ อย่าลืมเด้อดิ นี่ครับผม ประมาณนี้ล่ะ นี่ครับผม นี่ประมาณนี้ ใส่ไปครับ มือต้องถือนะครับ บ่ถือก็แบบว่าบ่ถือกันเนาะ ที่ว่าคิดหยังมากมาย นี่ครับผม เสียบมาแล้ว เสียบจิ๊กเสียบจักครับผม โอ้ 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 มันแล่นออกป่องนี่แล้วแม่ กูว่าแล่นออกป่องนี่แล้วนะ เอาไม่ ไม่ อย่าไปอย่ามาไปมาบ่ถืกเด้อครับบัดนี้ เขาจะเห็นบ่มี บ่ค่อยอยากเผยโฉมหน้าตาครับผม เป็นความลับทางราชการที่ว่านะครับผม เสียบจิ๊กเสียบจักครับผม อ่ะ นี่ครับ เส้นนี้แหละ ตามันบูไหมได้กระถืกครับผม ก็บ่ถืกรักกระถืกหนูครับผม มาหันมันเนาะ มองนี่หลังหนึ่ง นี่ครับ เคี่ยงไม้ครับ เคี่ยงไม้ เอิ้นเคี่ยงไม้เนาะ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเป็นสไตล์ผมนี่แหละครับเนาะ จะไปเครียดหยังมากมายกับการหาหนูครับ ตั้งความหวังกับมันไว้หลาย มันบ่ถืกมันเสียใจครับผม เดี๋ยวผมเสียบหลังที่สองนะครับเนาะ หลังที่สองครับผม เนี่ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม แน่ วิธีการห้างหนูครับผม ห้างหนู นี่ครับ ผัวเขาไปไต้หวัน แต่ผัวฉันน่ะมาห้างหนูไปไต่หนูคือว่านะครับเนาะ ไปไต้หวันบ่ได้ไปว่าจะเสียไปไต่หนูครับ ไต่อึ่ง ไต่กบ ไต่เขียดนี่ครับนี่ นี่ครับผมใส่ได้บาดนี่ คือเลิกแท้เนาะ บาดนี้ผู้สาวส่ำน้อย นะครับเนาะ เดี๋ยวผมใส่ดีก่อน ตกสาซะแน่ล่ะ นี่ครับผม เสียบจิ๊บเสียบจับครับผม เสียบให้มันน้ำแตกน้ำแตกเลยครับผม เพราะมันเป็นน้ำหนองเนาะ โอ้ย จังไรเนาะเจ้านี่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้องนี่ที่ตรงมันเนาะ ว่าสิว่าป้องนี่ล่ะนี่ จะมันจังไรเนาะเจ้านี่เนาะ จังไรไฟไหม้บึ้มครับผม อ้าว บ่เห็นหน้า เห็นแต่ดากเอาเนาะ <laughs> เห็นแต่ข้างหลังของเขาเนาะครับเนาะ เห็นแต่บั้นท้ายนะ มันจังบ่หยาบคายนะครับเนาะ โอ้ มันถืกกูบ่นอนเนาะ โอ้ มันใส่ยากโพด ใส่ครับ ใส่หม่องใหม่เนาะ มันใส่ยากโพด เป็นไงครับ เทคนิคผมเป็นแผนครับผม อันไหนใส่บ่ใส่ยากบ่ต้องใส่ครับ ทำท่าใส่ไปก่อน มันบ่ใส่กับใส่ทับนั่นครับ มันยังมากมาย คิดมากเยี่ยวเหนียวครับผม นี่ครับ ย่างต่อไปได้บัด พอดีตั้งกล้องไว้ครับ ไปตั้งกล้องไว้ล่าง ห้ามมันตกน้ำ ผมสิบ่มีเงินซื้อใหม่ครับผม <laughs> ช่วงนี้ต้องทำใจครับผม ขาดสภาพคล่องนิดหน่อยครับผม แต่งตัวบ่สุภาพครับ บ่เคยตื่นนอนใหม่ๆ เนาะ หาหม่องใส่ดีจะหม่องกันนะ โอ้ สิแล่นป้องนี่แหละเนาะ มันสิใส่เด้อครับ บัดนี้ใส่คักๆ บัดนี้ใส่คักใส่เนี่ย ใส่หนูนี่ครับนี่ ใจฮ้ายเด้อครับ คือว่าใจฮ้ายเนาะ บ่ถืกจะเสียใจฮ้ายแม่นบ่ครับ นี่ครับผม หลังต่อไปครับผม นี่ เห็นน้อยๆ ก็เอาเถอะเนาะ นี่เสียงผมก็มีแฮงใจแล้วเจ้า นี่ครับผม สิแทงครับนี่ แทงจิกแทงจักครับผม แม่ม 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 เสียบไปเลยครับ บ่ถืกก็ใส่ ใส่ไปโลดครับ บ่ได้ใส่เนาะ นี่ครับผม เรียบร้อย แองแสงมาครับผม บ่ถืกก็ถืกโลด นี่ครับผม อื้อหือ บาดทางนี้พี่น้องแมว ถืกคักๆ ถืกดีคัก ถืกดีครับ ถืกลัก อันนี้ผมใส่ด้วยครับ ใส่แล้ว ใส่แล้ว ตก โอ้ย เดี๋ยวหันหลังมันจะถืกอยู่ เอาอีกหลังหนึ่งครับผม ใส่เหรียญใส่หัวสไตล์ผมอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวประการงานบ่สั่ง นี่ผมหลังที่สองเนาะ เออ หลังที่ไหนวะ หลังที่สามบ่ เอาไหม เอาไปหลังนี้ดีกว่า นี่ครับหลังนี้เนาะ มันจังมาตรฐานนะ มันจังดีกว่าครับ มันจะไปตะขาดแทนเอา เอาหลังนี้ครับ หลังนี้เอา นี่ครับผม เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เห็นแล้วบ่ จะเพิ่มใจขาดตายนะครับ เห็นหน้า โอ้ย อย่าเพิ่มใจขาดนะครับ ว่ามันตาย บ่ได้ครับ ใจขาด คำว่าใจขาดตายมันบ่สุภาพครับเนาะ อย่าเพิ่มใจขาดเด้อ ผู้สาวส่ำน้อยบ่เห็นหน้าผมคราวเดียวนะ โอ้ หลังนี้แหละ เอ้า ขอโทษขออภัยด้วยครับเนาะ บางทีมันหลงปากนะ มันหลง มันเลย คือมันเลย มันล่วง มันล่วง เดี๋ยวผมใส่หลังต่อไปครับผม อื้อหือ จังบ่ของบาดนี้ อู้แม่ม โอ้โห มีสองหลังครับผม พุ่นบุกพวกนี่ลงนี่พุ่นครับนี่ <sighs> จ๊ะเอ๋ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม สามหลังครับนี่ ถือก็ใส่เดี๋ยวใส่ขึ้นไปนะครับเนาะ ขอให้เดี๋ยวมา มานิดมาหน่อยก็ยังดี ขอให้ได้มาครับผม โอ้ ผมมาแล่นลงในน้ำต้นไหม โอเคครับผม ย่างขึ้นไปนะครับ ย่างต่อไป นั่น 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 โอ้ มันออกปอกเลยเนาะ โอเคครับผม ผมจะพามาใส่ต่อไปเนาะ สไตล์ผมนี่ละ เฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ครับผม เดี๋ยวก็ได้เงินเอง <laughs> นี่ครับผม วางจักวางคิดครับผม บุ้ย คือจะแอบถ่ายครับ มีแต่งาไม้งาอะไรบังกล้องเนาะ โอเคครับผม หลังต่อไปด้วยนี่ นี่ครับผม นี่ หาถืกยามท่านกับบ่ขาดครับเนาะ โอ้ ถืกได้ไหมเงี้ยปูเนาะ มาถืกหลายมื้อแล้วนี่ สองสามมื้อแล้วครับนี่ เสียบจิ๊บครับผม โอ้ มันเลยด้วยเลขก็ต้องด้วย มดดึงด้วยกลนะครับ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถาคือว่านะครับ น้องบ่ถืกเด้ แต่ป้องนี่แหละ เสียบไปโลด เออ เสียบไปโลดครับ เออ เสียบไปโลด ถ้ามันถืกเนาะ มันบ่ถืกก็ถืกเอาคือว่าครับ ถืกตักถืกหยังก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมอีกหลังหนึ่ง แต่ที่ใจออกแล้วครับ มันบ่ถืกดูอะไร อื้อหือ จังบ่ของครับ บ่ถืกก็บ่ใส่เบิด จังบ่ซื้อ ตื่นเต้นไปถ่ายแล้วครับ นี่จะหลังมา หนึ่ง สอง เออ มีสามหลังเนาะครับเนาะ มันถ่าตื่นเต้นไปซื่อนี่แหละ สามหลังครับผม โอ้ โห ตะเว็นขึ้นแล้วครับ บัดนี้เฮาสิมาเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับเนาะ โอเคครับ ส่ำนี้ล่ะ ผมสิเปลี่ยนเวอร์ชันเบิ่งตะเว็นได้ครับบัดนี้ สวัสดีผีจับหัวเหมือนเดิมครับผม จ๊ะเอ๋ ผู้สาวตัวน้อย